ตอนนี้นะครับเราได้มีการมาช่วยสร้างบ้านของคนชรานะครับ ในวันที่ 9 เดือนมีนาคมปี 58 นะครับ ก็ทีม OKD ของเราก็มาพากันสละเวลาครับ มาช่วยกันตอกป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กเนื่องจากเราจะสร้างบ้านจุดตรงนี้นะครับ เป็นกระท่อมนะครับ เนื่องจากคุณยายท่านเองก็ได้อยู่แบบเนี้ยมันอยู่ก็คือเป็นหวัดเป็นไข้มาหลายวันแล้วนะครับ เนื่องจากไม่มีใครมาสร้างให้ ทีม OKD เราได้มาเห็นก็พากันมาออกแรงคนละนิดคนละหน่อยนะครับ ในการ ช่วยคนในการสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมานะครับโอ้โหนี่คือพี่อารมณ์ของเรานะครับ ออกกำลังแบบเต็มที่เลยนะครับ นี่คือทีมฝ่ายโปรแกรมเมอร์ของ OKD เรานะครับ ก็ตอกก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะครับ โปรแกรมเมอร์เป็นช่างไม้ <laughs> นี่คือทีมผู้บริหารฝ่ายการตลาดนะครับ คุณไก่ของเรา
สุดยอดมากเลยครับ
นะครับ นี่ก็
เยี่ยมเลย
<laughs> กำลังตอกไอ้ขุดหลุมนะครับ เราก็เริ่มจากกิจการเล็กๆนะครับ ท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือค่าสังกะสีหลังคานะครับ ก็กดปุ่มคลิกได้เลยนะครับ ในโปรแกรมเรา 9 บาท 1 คลิก มันจะหักเงินในโปรแกรมเรา 9 บาทนะครับ ก็จะมาช่วย ตอนนี้หลังคายังไม่มีครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีงบอะไรมากมายนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆตามอุปกรณ์นี่แหละ